Hello สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม Spider-Man Miles Morales อีกเช่นเคยนะครับผม ผมไปฟังนอกรอบมา เฮ้ย ฟาร์มนอกรอบพูดผิด เราจะมาคุยกับฟิน ต่อจากพี่แล้วเลย ปรับความเข้าใจนะครับ Let's go มาแล้วจ้าดูซิว่าเป็นอย่างไร แอบไปฟาร์มมานิดหนึ่งได้เลยได้ชุดแดงแรงฤทธิ์
That was a hell of a way to tell me you're Spider-Man.
เป็นวิธีที่แย่มาก ในการบอก ฉันนะสไปเดอร์แมน
What if I killed you?
แต่ฉันเกิดฆ่านายไป ล่ะ
You want me to feel bad because you almost killed me?
เธออยากให้ฉันรู้สึกแย่เหรอ
I want you to stop lying to me.
เพียงแค่เธอเกือบจะฆ่า ฉันฉันอยากให้นายหยุด โกหกฉันสักที
I let you in the underground because I thought you understood.
ที่ปล่อยให้นายเข้ามาในอันเดอร์ กราวด์
I do understand.
ฉันเข้าใจ
What Krieger did to Rick,
สิ่งที่คีเกอร์ทำกับ
Roxxon needs to pay.
ล็อกซอน จำเป็นต้องชดใช้
Not like this.
ไม่ใช่แบบ นี้
This is the only way I can beat him.
นี่วิธีเดียวที่สามารถเอาชนะ ได้
I need you to look the other way.
ฉันอยากให้นายมองข้าม
Please.
ทางไปอะนะ
I can't.
ฉันทำไม่ได้หรอกนะ
I made a promise.
So did I.
ฉันก็เหมือนกัน
Why'd you pick here?
แล้วทำไมนายถึงเลือกที่นี่ล่ะ
Dad brought us
พ่อของฉันเคยพาเรามาที่นี่อะนะ
to that concert.
ตอนคอนเสิร์ตนั่นไง
Seven choirs from seven countries.
ที่นักร้องประสานเสียงเจ็ดประเทศ
Remember?
มาน่ะ
Ghana was my favorite.
กากาน่า
Ghana wasn't there. You're thinking of Guinea.
กากาน่าไม่ได้อยู่ตรงนั้น
I know, I'm pretty sure it was Ghana.
ฉันรู้นะ
Guinea, Belize, Poland, Cuba.
ค่อนข้าง มั่นใจ
South Korea, Thailand, Venezuela.
เอ่ อ
You're right.
มีมีมีไทยแลนด์ด้วยเหรอ
I usually am.
Usually.
โดยทั่วนะ
What?
นี่อะไรวะ What ไลโน ไลโนชุดสีแดงว่ะ อุ้ย ไม่เอาแล้วไงไม่เปิดศึกไง นี่ไงมึงแดกตีน อุ้ยแดกไม่อิ่มมาดิ อุ้ย มันลากไปแดกทั้งตัวเลย ชี้หายแล้วมึง อยากทำอะไรเธอนะ หยุดนะมึง ไอ้ไลโน เอ้า ไม่เข้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือ เราใส่ชุดสีแดงกัน เหมือนกันอย่าฆ่ากันเลยนะ อุ้ย ตายหาแล้วมึง ชี้หายแล้วกู มันตีสองตีสาม ยังขับรถอีกเนาะ
Gotta say, I'm disappointed, but
ต้องบอกว่าผิดหวังนิดหน่อย คีเกอร์
yeah.
ใช่
See Miss Mason?
ดูนั่นสิ
Kinda knew she was gonna be a handful.
คุณแมนสัน
You.
ลูกมือที่ดี แต่เธอ
I guess I was hoping that you and me would see eye to eye.
ฉันคิดว่า เธออาจจะมีความหมายนะ ฉันอยู่ที่ไหน
You're behind the curtain, bud.
เธอมัก มักอะไรวะเมื่อกี้
This is
นี่เป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุดของเรา
our most secure facility. And here the sausage gets made.
ที่นี่
You're a real prick, you know that?
นายมันเจ้าฆาตกร
Hmm. You know, when her brother and I were developing Nuform,
คุณรู้ไหม ตอนที่พี่ชาย ของเธอพัฒนานิวฟอร์ม
All you did was put your name on the patent.
ทั้งหมดนายไม่ได้ทำอะไรเลย
He said the only thing you knew how to do was sell other people's ideas.
เขาบอกว่า สิ่งเดียวที่นายรู้ คือการขายไอเดียของคนอื่น
Well, at least I still got a pulse, babe.
อย่างน้อยฉันก็ยังไม่ตาย
But let's not dwell, right?
แต่ฉันต้องมีธุระไปนะ
The first thing we're gonna do
สิ่งแรกที่เราจะทำ
is I'm gonna...
คือ
Wow! <laughs> That is
ว้าว
awesome.
นั่นมันเยี่ยมมากเลยนะ
Are those involuntary defenses?
สิ่งเหล่านี้เป็นการป้องกันตัวโดยอัตโนมัติ เลย
Oh man, that's hot.
ให้ตายสิ อากาศร้อนจังเนาะ
You see, I'm gonna get that mask off you.
ฉันจะถอดหน้ากากนายออก
And I'm gonna find out what makes you tick.
และฉันจะค้นหาวิธีแรงจูงใจของนาย
Because you just
เพราะนาย
smell like next level bioengineering.
กลิ่นเหมือนเงินยังไงล่ะ
And you know what that smells like to me, kid?
รู้ไหมว่ากลิ่นเงินเป็นยังไงอะนะ
That smells like money.
มันมีกลิ่นเหมือนเงินตราเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วเป็นต้องต้องเงินเงินเงินอย่างเดียวครับ
Okay, I'm gonna hit the gym. Leg day, can't skip it.
เราจะไปที่โรงยิม
Get her to tell us where my Nuform is.
ไปวิ่งสัก หน่อยอะ
Yeah. Can't really open the plaza without it.
เข็นความลับมันซะ
Oh, and uh, use him.
ทำให้มันเปิดหน้ากาก ให้ได้
Time to finish what we started on the bridge.
ได้เวลา ล้างแค้นที่สะพานแล้ว ล้างแค้นก็ไปทำอะไรมึงวะ อือหือ ไม่ มึงตายแน่เหี้ยกูออกไปได้อ่ะ อุ้ยรวนไอ้เหี้ยรวนรวนมาเลย เอาระเบิดพลังนี่ครับนี่เมกาอะไรวะเมื่อกี้เมกะบางนาหรือเปล่า
Whoa.
โอ้
Are you okay?
นายไม่เป็นไรนะ
They were gonna kill you.
พวกนั้นพยายามฆ่านายเลยเนี่ย
Holy shit.
แม่งเอ้ ย
Tougher than I look, huh?
แข็งแกร่งกว่าที่เธอคิดใช่ไหมล่ะ
Let's find a way out of here.
หาทางออกจากที่นี่กัน แง่แหละ ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แหละ เอาชุด
Roxxon kept Rhino instead of giving him to the police.
ชุดซ่อมเร็วจังวะ
It's crazy.
อุตส่าห์ใส่ชุดบุรีมาเนี่ยบุรีอะ
Nothing about Roxxon surprises me anymore.
ที่นี่ล็อกซ่อนจะ ดูแปลกใจหน่อยนะ
You okay?
เธอไม่เป็นไรนะ
I will be, once we're out. I'm shutting off security cams.
ฉันกำลังปิด กล้องวงจรปิด
Can you check that computer?
ขอช่วยตรวจสอบคอมพิวเตอร์ได้ไหม ได้สิครับ มีปัญหา
What did you find?
เจออะไรบ้าง
There's the exit. Through this office.
มีทางออก ผ่านสำนักงานน่ะ
We have to lift the base lockdown first, from the control room.
ต้องยกเลิกล็อกดาวน์จากห้องควบคุม
First, we need to escape the security wing.
ก่อนอื่น เราต้องหนีออก
I'll go down to the floor, see what we're dealing with.
จากฝ่ายนี้ให้ได้ก่อน ลงไปด้านล่าง เพื่อดูว่ามีอะไร จัดปุย แล้วจะไปไงอะโอ้โห
Door's locked.
Venom worked in the cell.
ช่องแอร์
Should work on the door. I can find whatever.
ผมเนี่ย คือ
Hello.
ช่องแอร์ในตำนาน ช่างแอร์ ดูดวิธี
It's unlocked.
ดูดเขาเรียก
I'm headed to the floor.
ดูดวิทยา ยุทธ
Right above you.
ไปไหนเอ่ย คานในกระตุกแกเฮีย
That security door is our way out, but I'll have to hack a few terminals to disable the alarm.
ประตู รักษาความปลอดภัยนั่นเป็น ทางออกของเรา ต้องแฮกคอมพิวเตอร์ให้
I'll handle the security goons.
ได้ก่อน ฉันจัดการรปภเอง
Rhino probably turned them off.
เดี๋ยวฉันเองมานี่ ปึ๊บ
Bet that other guy could
เจอกู stealth ขั้นเทพละมึง
There's two more ahead.
สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนวิธี stealth ขั้นเทพ เขาทำยังไง ก่อนอื่นเราต้องวางคัดไปตรงนู้นก่อน และตรงนี้อีกหนึ่ง ไม่ถึงว่ะ ไปดูซินั่นใคร
Way's clear.
เอ้า อุ้ย
Guess we're going in loud.
หายตัวดิมึงเฮ้ยเอ้ย พลาดได้ไงวะ ไม่เป็นไรครับ เรามีโอกาสครั้งสอง ครั้งแรกไม่เป็นไร ครั้งสองอย่าให้มาแล้วเกิน ปลอดภัยมานี่ มานี่เลยน้อง ไปคุยกับเพดานหน่อยสิ
Stay focused, he's still here.
Spider-Man.
R X nine seven, report in.
แม่งมาเพิ่มอ่ะ
He's not responding. Get eyes on his position now.
นู่น ไปดูสิ นั่นอะไรอ่ะ ใช่พ่อมึงหรือเปล่าวะ ไอ้ตุ้ม โดนนี่มึง โดนนี่ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง มาดูสิ อุ้ยได้สาม ได้สามตัวเอ้ย เอาเยี่ยมไม่เห็นกู อือไอ้ประตูนรก เห็นกูได้ไงวะ เห็นเราได้ไง แค่เห็นเราเหรอ เห็นได้ยังไง พี่อุตส่าห์เนียนอุ้ย อันนี้มันปล่อยสายฟ้ามาสายฟ้ามากันชิหายแล้วมึง เอ้ยนั่นพัดอุ้ยโอ้โหมันยิงมันยิงกับพื้นมันยิงกับพื้น สนิทอะไรกันนี่เหรอ หมดดง เฮ้ย ยังอยู่เหรอ เฮ้ยกระตุก
Okay, I'm shorting the maglev.
สงสัยมี เยอะ
I need you to trigger the override.
Right back there.
On it.
ได้เลย ไปเช็คคอมพิวเตอร์นะครับ
Looks like some kind of record.
วิ
Hey,
นี่ขโมยแล้ว กัน
Roxxon's stealing your stuff.
From what I hear, you are too. Thanks for that, by the way.
เช็คคอมพิวเตอร์นะครับ เช็คคอมพิวเตอร์
Triggering the override.
เลือกใช้แผนที่ ที่
There's a voice memo on here.
มีการบันทึกเสียงอยู่ตรงนี้
Sir, the police are asking about Rhino.
ท่านครับ
What do we tell them?
ตอนนี้ตำรวจ
Our man at the raft is setting up a special work release program.
เอออะไรวะ เออไปอ่านลิงก์แล้วกันด้วย
Tell the police Rhino's doing a little community service.
การบริหารชุมชน
Can't believe they got away with this.
เล็กๆอ่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะรอดมาได้
But I need you to force it open.
ประตูไม่ได้ล็อก
Can do.
แต่นั้นต้องออกแรงหน่อยนะ ได้เลย
I can't let them go until I have my Nuform.
ฉันไม่สามารถปล่อยพวก เขาไปได้นะ
You shouldn't even be here. Your muscle was only supposed to grab the girl.
เขาไม่ควรอยู่ ที่นี่ด้วยซ้ำ ไอ้สมองกล้า
Yeah, he didn't like that.
เขาไม่ชอบแบบ นั้นนะ
Here's the deal, bud.
นี่คือข้อตกลงนะ สไปเดอร์แมน
Spider-Man's the best leverage I got against Miss Mason.
เป็นพลังที่ดี ที่สุด
I mean,
ฉันหมายถึง
you caught them
ให้นายจับพวกเขามารวมตัว
together. Well, I mean, you caught them, but it was thanks to your intel, so clearly there's something going on there.
ใช่หมาย ถึงนาย จับพวกเขา นายเป็นคนฉลาดนะ นะ ดังนั้น ดังนั้นอะไรวะ
You agreed to leave the kid alone.
คุณตกลงแล้วปล่อยเด็กนั่นไป
Uncle Aaron?
ไอรอนนะ
Ah, kid.
อาไอ้ หนู
I love how you say that. It's just
ฉันพยายาม
so paternal.
ที่นายพูดอย่างนั้น ฝั่งแค่ฝั่งเดียวนะ
Let Spider-Man go,
ปล่อยสไปเดอร์แมนไป
and I'll get you Nuform.
ฉันจะเอา Nuform มาให้
Feed you underground intel,
หาข้อมูล
whatever you want.
หรือไม่ก็
See?
ตกลงกันใหม่
Leverage.
อ่าโอเค อำนาจ
Works every time.
ใช้ใช้ได้ทุกครั้งเลยนะ
Spider-Man!
เฮ้ยสไปเดอร์แมนทำอะไร
Here's leverage for you. I've seen things.
นี่คือข้อต่อรอง
Nuform making people sick.
มันงั้นได้เห็นดีกัน แน่
What you did to Rick Mason.
นิวฟอร์มทำให้คน
If I went public,
ป่วย
Yeah, but you won't.
แต่ฉันเผยแพร่แล้วก็แต่คุณไม่ทำ
Here's the deal.
นี่
You're a wanted thief.
นี่คือข้อตกลง
Plus all the jobs we've done together.
คุณเป็นหัวขโมยที่ต้องการ บวกกับงาน
But you'd be in the cell right next to mine.
หรือ คุณอยู่ที่ห้องขังชิวๆนะ
And we both know you're a little too self-serving for that.
เราทั้งสองก็รู้ว่าเป็นคนเอาแต่ใจ ดังนั้น
So we're gonna head in and check on Miss Mason and Spider-Man.
เราจะเข้าไปตรวจสอบคุณเมสันและสไปเดอร์แมน
Uh, but it's
แต่เป็นปาร์ตี้ แบบ
kind of an
รับเชิญเท่านั้นนะสิ
invite-only party. Yeah. Bye.
อะไรคือปาร์ตี้รับเชิญนะ มีปาร์ตี้รับเชิญด้วย โอ้โห เยอะจัด
Uncle Aaron.
ไอรอน ไม่
Do you know that guy?
เดี๋ยว นายรู้จัก ผู้ชายคนนั้นเหรอ
Is that the reason we got captured?
นั่นคือสาเหตุที่เราโดนจับเหรอ
No, it's...
ไม่ มัน
I knew he worked with Roxxon, but I didn't think he'd...
ฉัน รู้ว่าเขาร่วมมือกับร็อกซอน แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบ นี้นะ
sell me out.
I can't believe this.
เขาขายฉัน
You led me into a trap.
ฉันไม่อยากเชื่อเลย นาย พาเรามาติดกับดัก
Why do I keep listening to you?
ทำไมต้อง ฟังนายด้วย
Phin, no.
ฟินไม่
There has to be an explanation.
มันต้องมีคำอธิบายอะ สิ
I didn't know this would happen.
มันต้องมีคำอธิบาย
Yeah, sure.
ใช่ มั่นใจเลยอะ เพื่อ
They initiated a lockdown. That's the control room we have to get into.
ขอปิด ฟื้นฟูแล้ว
So we need past those security shutters.
เราจะผ่านประตูนั้นได้
Got a maintenance panel here, but it needs power.
อย่างไรมีแผงควบคุม แต่ต้อง ใช้พลังงาน
Let me see what I can do.
เดี๋ยวฉันลองหาดูนะ
Gotta be attached to a generator. Just need some venom, we'll have power.
แล้วเสียง หาอะไรวะเนี่ยอยู่ ตรงหูฟังกูเนี่ย
There! We've got power.
เฮ้ยเครื่องทำงานแล้ว
Accessing... Ugh. I can't hotwire the shutters, but I can move machinery,
เดิน สายบานประตูให้
like that crane.
หน่อย
Maybe we can use that. I'll look around.
They built engines for their A P Cs in here.
เพื่อเลยเดินสายบางประตูอะ
Hey, crane's over this engine thing now.
เฮ้ยเคนอยู่ตรงนี้
Engine thing.
แล้ว
I've got an idea. Can you move the crane back to the assembly line?
ถ้ามีเสียงแล้วขอโทษนะครับ
Yeah,
เหมือนเสียงมันจะบั๊กกันเนี่ย
think I know where you're headed.
Can you move the crane back?
น่าน่าจะเสียงบั๊กว่ะ โอเค เราต้องลากเคนมาตรงนี้ ใช่ไหม
Okay, this laser should activate the engine.
เสียงบั๊กจริงๆเนี่ย
Oh, crap. Laser shorted out.
เวนลัดวงจร
Think I can reroute power.
The laser shorted, but it still works. Needs a new power source.
Those nodes can work if
เออลัดวงจรลัดวงจร
I can find power.
ต้องเชื่อมจิตครับ ต้องเชื่อมจิต นี่ โอเค อันนู้นไปนู่น let's go
Could use those nodes and some webs.
เอา
Reroute power to the laser.
ไปนู่น โอเค
You're good. Use the laser.
ทำได้แล้ว
One laser coming up.
ใช้เลย หนึ่งตัวพอ
Yeah, perfect.
very good
If I overcharge the engine, it'll be explosive.
สมบูรณ์แบบต้องชาร์จไฟก่อน
And explosive is just what we need to destroy those shutters.
นะนะ เดี๋ยวพี่ชาร์จเอง พี่ตัวชาร์จไฟแบตเตอรี่พกพา ชาร์จไฟ
Get down!
แล้วก็โยน ตู้มอืมยังแจ๋ว
Let's go. Almost out.
เข้าไปดิ เนี่ย เสียงเสียงบั๊กแน่นอนเลย
That's our way out.
ว่ะ
Give me a few minutes to get it open.
มันเป็นทางออกของ เรา
Looks like they guessed our plan.
ดู ว่าต้องเผาแดนนั่นน่ะนะ
Not hard. There's only one exit.
มีทางออกทางเดียว
All right, I'll take care of those guards.
ก็ได้ ฉันจัดการ ยามพวกนั้นเองส่วนเธอไปเปิดประตูบานนั้นซะ
You get that door open.
One thing.
เรื่องหนึ่ง
Did you ever think about
นายคิดว่าจะโทรหาฉันบ้างไหม
calling me to tell me you were Spider-Man?
เพื่อจะบอกว่านายเป็นสไปเดอร์แมนน่ะ
You know,
นายก็รู้
after my parents died,
หลังจากพ่อแม่ของฉันเสีย
Rick basically had to become my dad.
นี่ก็กลาย เป็นเหมือนพ่อของฉัน
I thought I'd miss having a brother,
สิ่งที่ฉันคิดคือการมีพี่ชาย
but I have you.
แต่ฉันก็มีแต่นาย
Phin, I...
ฟินฉัน อุ๊ยไอ้ชิพุนี่ มันขัดจังหวะจังวะ
That won't hold forever.
Go! I'll be fine, just go!
ไป ไม่เป็นไรไปเลย ผีช่องแอร์อีกเช่นเคย โอ้โหมันมีตัว Fast Travel มาอีกแล้ว
Those guys with the lights on their helmets can spot heat signatures. They'll see you if you try to go invisible.
นี่ตัวหาอะไรก็ไม่รู้
Wonder how much of their R and D department is dedicated to fighting us.
Probably millions of dollars in untaxed money.
เราต้องเก็บมาก่อนนะครับ
You clear the floor, I'll work on overriding security so we can get out. I can still access machinery if you need me to move anything.
มาวี่ นี่เราโดนเอื้อโดนอีกหนึ่ง
Nap time, bro.
เฮ้ยมันไม่ตายได้อย่างไร
You good in there?
Yeah, those webs are holding the door. Whole base is on alert, though.
ทุกคน เดี๋ยวผมเริ่ม checkpoint ใหม่ดีกว่า เหมือนเสียงมันจะ bug นะครับอันนี้ ไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่าโอเคเสียงหาย
Those guys with the lights on their helmets can spot heat signatures.
ขอโทษนะ ครับ
They'll see you if you try to go invisible.
สำหรับข้อผิดพลาด มันเป็น ผิดพลาดที่เกมครับ
Wonder how much of their R and D department is dedicated to fighting us.
ไม่ผิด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 พลาดที่ กู ไปต่อกันเลย
Probably millions of dollars in untaxed money. You clear the floor, I'll work on overriding security so we can get out.
โดนไม่ไง โดนอีกหนึ่ง
I can still access machinery if you need me to move anything.
We can't afford to be taken by surprise.
เดี๋ยวผมเองครับท่าน
You good in there?
Yeah, those webs are holding the door. Whole base is on alert.
ไม่เห็นแล้ว
They know you're here. They're calling reinforcements.
เห็นได้อย่างไร
Guess I'm doing this the loud way.
หลบ ดิครับ ก็มาดิเว้ยใครแคร์ใครสนอุ้ยอุ้ยมันยิงนี่โดนกันเลยก็ต้องรวมพลกันหน่อยอือหือมันต้องรวมพลอย่างนี้แหละถึงมันจะสนุกสนานมีคนปาระเบิดมาหลบได้หรือเปล่าอุ้ยระเบิดมันระเบิดไปแล้วนี่หว่าเรา finish อยู่มันระเบิดไม่ได้หรอกฮะนี่โดดอีกสักรอบโอ้แม่งมาเยอะกันเลยแม่งมาเยอะรวมพลนี่โดดอีกโอ้โหมันเอาจริงๆเนี่ยชุดเดดพูลนี่มันเอาจริงๆโดนดิครับยังก็โดนไอ้โล่ไอ้โล่โล่หายมึงทำอะไรได้ถ้าโล่ไม่มีโล่มีโล่พี่ต้องมาถ้าโล่ไม่มาก็แสดงว่าโล่ไม่มีอุ้ยเจ้าเหรอครับเจ้าเหรอครับนี่โดน finish
Listen, I know you don't trust me.
เวนอม พัน อุ้ยเวนอมแดนนี่ว่า
You're right.
ลืมลืมชื่อ
I don't.
เฉย
What can I do to change that?
Stop going behind my back. And stop acting like I haven't thought this through.
เวนอม แดนกระโดด เวนอมแดนบวกกระโดด
No one will get hurt when I take down the plaza. No one except Roxxon.
อ้าวหมดแล้วเหรอ อุ้ยเหลือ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 
You know they deserve it.
เวนอมแดนบวกกระโดดนี่โอ้ โห
Promise to talk it through with me, okay? Promise to listen.
อุ้ยทำอะไรครับพี่ไอตัวสองสัตว์นี่
Really listen.
หว่า
I've made up my mind, Miles.
โดนดีครับอย่างเงี้ย
You need to start accepting that.
ไม่ตายอีกก็ตาย
Then I'm gonna have to stop you. You need...
ฉันจะหยุดเธอเธอต้องยอมรับหยุดเรื่องอะไรวะอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ทีมเราต้องขึ้นมาข้างบนนั้น เอา แล้วมันติดที่อะไรเนี่ย Let's go
What if we went public about Rick's death?
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแผนแ
Do you have proof?
ผนต่อไปอ่ะ
Because I don't think the word of two vigilantes is gonna convince people.
ถ้าเรามีหลักฐาน ไม่มี คำพูดในศาลเตี้ยนะ
There's gotta be a way.
ต้องมีทางสิ
I think that's the exit. Hey.
ฉันคิดว่านั่นเป็นทางออกนะ
Lost and found.
Thanks.
นี่ของเธอ ขอบคุณนะ
I know this place. This is Krieger's lab.
ฉันรู้จักที่ นี่ นี่เป็นแลบ
Krieger has a lab?
ของพี่ชายนั่นเองอะ
Mostly for show, but yeah.
เอาไม่ใช่แลบของริก เฮ้ยแลบของคีเกอร์
Rick showed me a photo once.
Krieger's lab.
ห้องแลบของคีเกอร์
Wait. All the current Nuform project data's on here.
ข้อมูลโปรเจกต์นิวฟอร์มทั้งหมดในปัจจุบันอยู่ที่นี่
Toxicity reports, failed safety reviews, and Krieger's name's on everything.
รายงานความเป็นพิษ ตรวจสอบความปลอดภัย
This would destroy Roxxon.
สิ่งนี้ทำลายล็อกซ่อนได้เลยนะ อุ้ย ไม่มาแล้ว ไฟช็อตมึง แล้วกูจะกระทืบมันยังไงวะ มันไม่มีไฟช็อตไม่ได้ แกชอบสีใหม่ของฉันไหม สร้างความคุ้นเคย
Pops? Come on.
ที่น่าสงสารไม่น่าเอาหน้า เรามาจบเรื่องนี้กันเถอะ มึงจะมาจบยังไงนี่แล้ว จะมาจบยังไง แกนะ จะจบยังไง อุ้ย มาดิครับหลบได้ ชนหน่อยชนรถชนรถหน่อยชนรถหน่อย ไม่โอ้ยเต็มเต็มเต็มตีนโดน ไม่เหี้ยมึงไอ้ขาวควายโดนแน่นอน อุ้ยโอ้โห อุ้ยหลบได้เหรอไม่โดนหรอกน้อง
A good day.
มันไม่โดนพี่หรอกน้อง
Better damage his armor.
โดนนี่ครับไอ้ตัวใหญ่กูเอง อื้อหือเขาควายแตก
I'll keep knocking you down.
เวนอมแดนหน่อยนี่ล่อ เวนอมนั้นอีกตัวหนึ่งเวนอมแดนบวกกระโดดนี่ โอ้โหพี่หลบได้ไงน้อง มันมาแล้วจ้าอือหือชนดิครับ ชนดิครับอย่างนี้ก็ชนดิครับ ไม่ไอ้ขาวควายโดนนะดิโอ้โห จะกระโดดอีกมานี่ อุ้ย เขาขาด ว้าไอ้ควายไม่มีเขา <laughs> มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน ช่วยฟินก็ได้นี่เวนอมแดนเวนอมแดน หลบได้จ้า
Oh my gosh, he's
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
Maybe if I charge the engines.
มาดิครับเข้ามาดิครับอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน เกือบโดนก็มาดิครับก็มาดิครับ หลบได้จ้า อุ้ยยิงแรงหนายิงแรงหนา เอออุ้ยหลบได้จ้า
Engine should weaken his armor.
มึงโดนกู ไม่โดน
Didn't plan for exploding engine blocks when they designed your new armor.
โดนดิ ครับโดนดิ ครับไอ้เขาควาย ไอ้ควายไม่มีเขานี่ไงแล้ว อุ้ยหลบจ้าแล้วพี่หลบได้ไงจังหวะเนี้ย
That's not how we work.
อุ้ยอ้อ หัวเราะเหี้ยอะไรวะ แกหัวเราะอะไรกันน่ะฮะ อุ้ยอ้อ ข้าเจ็บนะรู้ไหม มึงโดนอีกไม่มีอะไรว้า
Fancy armor's looking a little shabby, Rhino.
ย โดนดิมึงโดนเต็มเต็มโดนแท้ๆของแท้นี่ของแท้ต้องเล่นงี้ของแท้ อุ้ยหลบอุ้ย เอาเต็มเต็ม
Making progress. His armor's wearing down.
แล้วกู เล่นอะไรของกูเนี่ย หลบจ้า เฮ้ย โดนอีก ไม่เล่าไอ้เขาควายโดนแน่นอน มึงไอ้ควายไม่มีเขานี่ไงเล่า เฮ้ยโดนนี่มึงอือหืออย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยวกระเจียวขาว อือตัดความสัมพันธ์ เกาะล็อกซ่อนถูกทำปิดทำงานแล้ว ชื่ออะไร เจอ Venom Dance ในกูด้วยดิ Venom Dance หน่อยละกันนี่โดนมึงเป็นไงไอ้ไอ้กระจอก อือหือโดน อย่าหยุดทำร้ายเขาซะ อื้อหือ Venom Punch หน่อยละกัน ก็
Yeah, she is.
โดนดิครับอย่างเงี้ย
Ready for a nap?
โดนมา แล้วก็หลบ มันไม่โดนหรอกจ้า อุ้ยหลบอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าใจร้อน นี่โอ้โหท่า finish อย่างเฟี้ยวกระเจียวไหลโอ้โหเท่จัด ทำอะไรของมึงวะ
And almost out.
มึงอะเกาะแตกแล้วไอ้ควาย ไม่มีเขานี่แล้ว อุ้ยโอ้ย
Strength to run.
ลมพอหน่อย ลมพอหน่อย
Kill him. I need to end this fast.
หลบจ้า ไอ้สนุนพี่ อุ้ยโดน อุ้ยหลบมึงโดนไอ้น้อมพังอุ้ยอุ้ยอุ้ยนวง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  นวงได้แต่อย่าหลุดนะ
Wait.
เดี๋ยว
Just make sure he doesn't do anything.
ก็แค่ทำให้เขาหมดฤทธิ์ ก็พอ
Be right back.
ฉันจะรีบกลับมานะ
Krieger's data shut Roxxon down.
ข้อมูลคีเกอร์
The right way.
จะทำให้ล็อกซ่อนถูกปิด
You know,
แกรู้ไหม
Krieger told me how your brother died.
คีเกอร์ บอกว่าพี่ชายของแก ตายได้ยังไง
Very amusing.
น่าขำชะมัด
Shut up.
หุบปากซะ
He also told me
<laughs> เขายังบอกอีกว่า
it was your fault.
มันเป็นความผิดของแก
Krieger updated the reactor.
คีเกอร์ได้ปรับปรุงใหม่
Tried to supercharge it to make his deadline.
พลังอัดฉีดถึงขีดสุด
If Phin goes through with her plan...
ถ้าฟินทำแผนสำเร็จก็ก็
Oh my god.
โอ้พระเจ้า
Harlem.
ฮาเลม
You watched him die.
แกเฝ้าดูเขาตาย
Helpless.
ทำอะไรไม่ถูก โยโมโหนะมึง
No, no!
ตายซะ ไปลงนรก ยาฟินมาทันทีทันใด มันตายไหมวะ
Phin!
ฟิน เธอทำบ้าอะไรอุ้ยโอ้ฉันพยายาม ช่วยเธออยู่นะ ทำลายฮาเลมของฉัน ยังพาฉันมาถูกลักพาตัวอีก
Phin the reactor!
ฟินเครื่องปฏิกรณ์ นั่น
Come near me again,
เข้ามาใกล้ฉันอีก
I'll kill you.
ฉันจะฆ่านาย
But
แต่
we're family.
พวกเราเป็นเพื่อนกันนะ
My family's dead.
ครอบครัวของฉันตายหมดแล้ว เหรอ
Ganke,
แกงกี้
I need help.
ฉันต้องการความช่วยเหลือเพื่อน สวยห้ำสวยแท้ แล้วทำไมวันนี้มันกระตุกจังอะ
I'm gonna go grab a washcloth, some antibiotics.
ฉันจะไปหยิบผ้าเช็ดตัวและยาแก้ปวดดี
Miles?
ไม่เห รอ
Where have you...
ลูกจะไปไหนอะ
¿Pero qué pasó?
มันเกิดอะไรขึ้นอะ
What are you wearing?
ว่าแต่ลูกใส่ชุดอะไรอะ
I have to tell you something.
มีบางอย่างจะบอกแม่ฮะ มีบางอย่างจะบอกเธอ
Phin's attacking the plaza.
ฟินบุกล็อกซ่อนเหรอ
Yeah.
ใช่ครับ
So that was you chasing her through the city.
นี่คือที่ลูกไล่ตามเธอก็เพราะอย่างนี้นะ
As Spider-Man.
ในฐานะสไปเดอร์แมน
You could have died.
ลูกอาจตายได้เลยนะ
No lo puedo creer.
แม่ไม่อยากจะเชื่อเลย
Why didn't you tell me about
ทำไมลูกไม่ยอมบอกแม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะ
any of this? All those talks we had?
ทั้งหมดนี่เราคุยกัน
How to keep yourself safe?
ได้ คือการดูแลตัวเองอะ
But this?
แต่นี่
I didn't want you to worry.
ผมไม่อยากให้แม่เป็นห่วงฮะ
And the other Spider-Man's gone. I just keep
สไปเดอร์แมน
making things worse and worse.
อีกคนเขาไม่ อยู่ ทำให้เรื่องแย่มันลงเรื่อย
Now I screwed up things with you.
ๆ ตอนนี้ผมก็ล้มเหลวด้วย
Miles.
ไม่
There is nothing you could ever do or ever be that would make me stop loving you.
ไม่ว่าลูกจะทำอะไรห รือไม่ห รือจะ เป็นอะไร ลูกจะทำให้แม่เลิกรักลูกไม่ได้หรอกนะ
Nada. You give me strength, Miles.
ไม่มี ลูกให้พลังแม่
That's all a hero really is.
ตลอด นี่คือทั้งหมดฮีโร่ของแม่
Someone who's brave for the people they love.
และกล้าหาญเพื่อคนที่เรารัก
Just a guy who doesn't give up.
แค่คนไม่ยอมแพ้เท่านั้นแหละฮะ
Gloria's handling Feast, and Teo's gonna help us go door to door.
ก่อนเรียบร้อย ฟินกำลังจะไปที่ศูนย์
Perfect. Let's get this evacuation started. I'll meet you outside.
เราเริ่มแผนการได้เลย ให้แม่ไปด้วยนะ
You remind me more of your father every day.
ลูกทำให้คิดถึงพ่อมากขึ้น
You stay safe.
ถนอมตัวด้วยล่ะ ครับแม่เออทำไมวันนี้มันกระตุก
Hey,
จังวะเฮ้ย
I'm telling people in Harlem they need to evacuate before me and your mom go door to door.
ฉันกำลังบอก ให้คนในฮาฮาเลม
Okay, cool.
หาที่หลบภัยอะนะ
I I wanted to say
ฉันอยากจะบอกว่า
thanks for always having my back, man.
ขอบคุณที่คอยสนับสนุนสนับสนุนฉัน ตลอดนะ
Hey, I could use your help before you go.
ก่อนอื่น นายจะไป
You got it.
I want to cross-reference underground activity with buildings that could store Nuform.
ฉันต้องการเชื่อมโยงกิจกรรมของล็อก
Maybe you could hack Oscorp surveillance towers or...
ซ่อนนะ บางทีก็จะแฮกเสา
I'm in.
ได้
It'll take a while to narrow down.
ฉันเอาด้วย เดี๋ยวต้อง ใช้เวลาสักพัก
That's all right. Thanks, man.
ขอบคุณมากเพื่อน
Gonna stretch my legs a little, then head out.
ขอบคุณมากเพื่อน แต่เราต้องจากกันแล้วเพื่อน โอเคนะครับ ถ้าใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยละกัน ถ้าผมแปลผิด หรือภาคไม่เหมาะสม หรือพูดคำหยาบไปก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ